สวัสดีค่ะ วันนี้ไปเที่ยวบ้านลูกมาแล้วก็พาไปเที่ยวตลาดนัดแถวบ้านลูกนะคะ ตลาดบ้านฟ้า แต่ว่าลืมถ่าย <laughs> ลืมถ่าย นำเข้าช่อง ก็เลยมาถ่ายที่บ้านนี่เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่ายบายใจนะคะ เดี๋ยวไปชมตลาดแถวบ้านลูกกันนะคะ แล้วก็มีตลาดอะไรอะ ร้อยปี Patum-Thanee อยู่แถวลำลูกกาด้วยค่ะ แต่ว่าน่าสงสารมากไม่มีคนไปเที่ยวเลยที่จริงสบายนะ พอไม่มีคนไปเที่ยวก็ไม่มีแม่ค้าไปขายด้วย เดี๋ยวไปดูนะคะ ตลาดอยู่บริเวณบ้านฟ้าปิยภิรมย์นะคะ ทางปากทางเข้าเลยค่ะ ติดกับถนนลำลูกกาเลยเลย โลตัสมานิดนึง มีด้วยกันสองตลาดติดกันเลยนะคะ ก็คือตลาดบ้านฟ้ากับตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ ตลาดบ้านฟ้าจะเป็นตลาดเย็นนะคะ ส่วนตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่จะเป็น walking street เป็นเหมือนไนท์บาซ่าค่ะ แต่ก็เปิดถึงประมาณสี่ทุ่มนะคะ ตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่ม มีทุกวันนะคะ แต่ว่าของเยอะก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกสัปดาห์นะคะ ไส้กรอกอีสานทอดน่าทานมากเลย มีเปรี้ยวมาก เปรี้ยวกลางไม่เปรี้ยว ปลาหมูย่างค่ะ ขีดละสี่สิบบาท ชุดละร้อยค่ะ ต้มยำกุ้ง ต้มยำปลา ไข่ปลา ปลาหมึก ต้มยำรวมนะคะ โทษนะคะ นี่พ่อครัวหัวเท ต้มกันสดๆเลยนะคะ สั่งต้มยำน้ำข้นรวมค่ะ ส่วนนะคะ ในโดมก็มี ของเยอะมากเหมือนกัน นี่สลัดก็มีนะคะ สำหรับคนรักสุขภาพ สลัดโลก็มี หน้าหมูข้าวคลุกกะปิ น่าทานทั้งนั้นเลย ซาลิมมะพร้าวกะทิ คอหมูย่างต้มยำนี่อยู่ในโซนตลาดเย็นนะคะ ตลาดนัดตอนเย็นก็จะเปิดประมาณบ่ายสามถึงประมาณสองทุ่มนะคะ ของกินน่ากินทั้งนั้น แล้วก็อร่อยทั้งนั้น แล้วก็เขาทำดีทำสะอาดอะค่ะ พี่เพนทานไม่หมดเก็บไว้กินวันรุ่งขึ้นก็ยัง รสชาติไม่เปลี่ยนเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ที่พี่เพนซื้อมาอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งผัดกะเพราราดข้าว ขนมจีบ ต้มยำรวม แล้วก็คอหมูย่างอย่างนุ่ม เนื้อแดงล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ไส้กรอกอีสานทอดอร่อยมาก ตลาดน้ำก็มีสองตลาดนะคะ คือตลาดโบราณร้อยปีกับตลาดวัดนางคันจันตรีค่ะ อยู่ติดกันเลยเหมือนกัน ตลาดโบราณร้อยปีก็เป็นห้องแถวสมัยก่อนนะคะ แต่ว่าไม่มีคนเที่ยวเลยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอลำลูกกาเลยนะคะ ที่จริงบรรยากาศดีมาก แล้วก็สถานที่เขากว้างขวางค่ะ เสียดายเหมือนกัน แต่ใครแวะไปเที่ยวไปทำบุญได้นะคะ ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านส้มตำ ร้านอะไรอยู่ประมาณ สามสี่ ร้านค่ะ มีจิตรกรรมฝาผนังพอให้ถ่ายรูปโพสท่าสวยๆได้หลายจุดเลยนะคะ พี่เพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติชมพี่เพนได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ